พระวรสารโดยท่านนักบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงพาเปโตร ยอห์น และยากอบ ขึ้นไปบนภูเขาเพื่ออธิษฐานภาวนา ขณะที่ทรงอธิษฐานภาวนาอยู่นั้น ลักษณะของพระองค์เปลี่ยนไป และฉลองพระองค์มีสีขาวเจิดจ้า ทันใดนั้นบุรุษสองคนคือโมเสสและประกาศกเอลียา มาสนทนากับพระองค์ ทั้งสองคนปรากฏมาในสิริรุ่งโรจน์ กล่าวถึงการจากไปของพระองค์ที่กำลังจะสำเร็จในกรุงเยรูซาเล็ม เปโตรและเพื่อนที่อยู่ด้วยต่างก็ง่วงนอนมาก เมื่อตื่นขึ้นก็เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ และเห็นบุรุษทั้งสองคนยืนอยู่กับพระองค์ ขณะที่บุรุษทั้งสองคนกำลังจะจากพระเยซูเจ้าไป เปโตรทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ที่นี่สบายน่าอยู่จริงๆ เราจงสร้างเพิงขึ้นสามหลังเถิด หลังหนึ่งสำหรับพระองค์ หลังหนึ่งสำหรับโมเสส อีกหลังหนึ่งสำหรับประกาศกเอลียา เขาไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไร ขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้น เมฆก้อนหนึ่งลอยมาปกคลุมเขาไว้ เมื่ออยู่ในเมฆเขากลัวมาก เขากลัวมาก เสียงหนึ่งดังออกมาจากเมฆว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรของเรา ผู้ที่เราได้เลือกสรร จงฟังท่านเถิด เมื่อสิ้นเสียงนั้นแล้ว ศิษย์ทั้งสามคนก็เห็นพระเยซูเจ้าเพียงพระองค์เดียว เขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่ได้บอกเรื่องนี้ที่เห็นให้ผู้ใดรู้เลยในเวลานั้น ข้อคิดจากพระวรสาร อับราฮัมเชื่อในพระยาเวห์ และพระองค์ทรงถือว่าความเชื่อนี้เป็นความชอบธรรมสำหรับเขา ปฐมกาลบทที่หก ข้อที่หกคือ จุดหมุนหรือสลักสำคัญของประวัติศาสตร์แห่งความรอด ที่พระเจ้าประทานให้ผ่านทางอับราฮัม หัวใจสำคัญที่ยึดโยงทุกสิ่งคือความเชื่อ และในพระวรสารบนภูเขาทาบอร์ หัวใจสำคัญแห่งพระบัญชา เสียงจากเมฆ ขณะที่โมเสสกับเอลียาอยู่กับพระเยซูเจ้า สำแดงตนมาสนทนากับพระเยซู เปโตร ยากอบและยอห์นได้เห็นในความรุ่งโรจน์ที่สุด แต่สิ่งสำคัญคือเสียงจากเมฆนั้น จงฟังท่านเถิด การเชื่อฟังความเชื่อ คือหัวใจสำคัญเช่นเดียวกับสิ่งที่เราได้เห็นในชีวิตของอับราฮัม ความเชื่อคือแก่นสำคัญที่สุดของชีวิตคริสตชน นักบุญเปาโลย้ำในบทอ่านที่สองที่เป็นข้อสรุปคือ จงยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด